สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสารกลับมาติดตามทุกกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับ What Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ สำหรับในวันนี้มีข่าวจากทางด้านของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เชิญชวนร่วมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทันโลก ทันวิทย์ จุดประกายความคิดสู่อาเซียน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รวมถึงเป็นการส่งเสริมให้เยาวชน พัฒนาความสามารถ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ควบคู่กับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชน รักการศึกษาค้นคว้า หาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้ทันสมัยอยู่เสมอ และยังเป็นการเผยแพร่ความรู้ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สู่นักเรียน นักศึกษา และประชาชนให้กว้างขวางขึ้น ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย อาทิ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทันโลก ทันวิทย์ จุดประกายความคิดสู่อาเซียน ณ ศาลาร่มโพ และอาคารศูนย์วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ถนนช้างเผือก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ หรือ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า หก ศูนย์ เก้า ค่ะ
สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลของกิจกรรมที่จะจัดนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า สาม เก้า เจ็ด นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ What Happened CMRU ลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รวมถึงทางลิงก์ YouTube ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ